งานนี้นายโย่งถึงกับขำไม่ออกค่ะทิดสมปองไม่ตอบกำลังเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่ก่อนหน้านะคะตลกรุ่นใหญ่อย่างโย่งเชิญยิ้มหรือว่านายโย่งเนี่ยออกมาประกาศท้าทิดสมปองหรือแม่ปองที่เพิ่งจะสึกออกมาได้ไม่นานทั้งๆที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนโดยนายโย่งนั้นได้โพสต์รูป พร้อมกับระบุกติกาชัดๆท้าทิดสมปองว่าท้าทิดสมปองทิดปองชกมวยกับผมไหมผมเอาแค่ 30,000 บาทพอแต่ต้องชกกันภายใต้กติกาดังต่อไปนี้ 1. ก่อนเริ่มเนี่ยจ่ายเงิน 30,000 บาท 2. เราจะชกกัน3ยกเฉลี่ยเป็นยกละ 10,000 บาทแต่ถ้าทิดปองน็อกเนี่ยผมได้ภายในยกแรกก็จ่ายให้ผมแค่10,000 เดียว 3 ไม่มี 4 ห้ามโดนตัวซึ่งกันและกันแต่ถ้าทิดปองเผลอมาโดนตัวผมทิดปองต้องจ่ายให้ผมหมัดละ 5,000 บาท 5 หลังจบเกมเรากอดกันได้แต่ต้องใส่แมสเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโควิด -19 เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะถ้าสนใจติดต่อมาได้ผมพร้อมเสมอหลังจากนั้นนายโย่งนะคะก็โพสต์กติกาข้อที่ 6 เพิ่มค่ะระบุว่า 6. ค่าเป็นหมอนวดยาลมยาดมยาหม่องทิดปองต้องเป็นคนจ่ายอยู่ฝ่ายเดียวเอาปะล่ะถ้าสนใจติดต่อมาได้ผมพร้อมเสมอถ้าตัดสินใจช้าอาจจะมีการเพิ่มกติกาให้ยิ่งกว่านี้อีกแม่ปองท่ามกลางความสงสัยของหลายคนว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาโย่งเองก็ได้โพสต์ภาพข่าวและข้อความโอ้โหเป็นเรื่องซะงั้นละค่ะมีคนเข้าไปว่าน้าในข่าวเยอะมากแต่น้าไม่ถือสาหรอกเด้อคือคนที่ว่าเนี่ยอาจจะดูแค่พาดหัวข่าวไม่ได้อ่านข้างในว่าน้าเล่นอะไรก็เลยตัดสินใจไปว่าอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงก็แล้วแต่ถ้าน้าทำให้พวกเราเข้าใจผิดนะขอโทษทุกคนด้วยนะน้าไม่มีอะไรกับใครทั้งสิ้นเพียงอยากให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มเท่านั้นจริงๆล่าสุดทางด้านของโย่งเองเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะเป็นบทของตัวเองที่สนทนากันกับทิดสมปองซึ่งในภาพมีข้อความระบุว่าพี่ทิดปองตื่นผมมีเรื่องกับพี่ทิดซะงั้นเล่นจนเป็นเรื่องแท้ๆเห็นข่าวยังผมโพสต์เป็นมุกตลกหยอกๆพี่ทิดแต่มีคนเขาคิดว่าผมกับพี่ทิดมีเรื่องกันเฉยเลยเหนื่อยไหมล่ะงานเยอะคิดถึงกันอยู่เด้อพร้อมเขียนข้อความใต้ภาพว่าอ่ะยังไม่อ่านอีกอ๋อสงสัยยังไม่ตื่นขอโทษงานนี้เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ